ไปดูบรรยากาศ fitting ละครสายลับ 3 มิติของค่ายชลลัมพีเมื่อวานนี้นะคะ พี่ Poh Natthawut ค่ะก็มาประกบคู่ครั้งแรกนะคะ กับน้องน้ำตาลใครบอกว่าสนุกสนานมากเลยทีเดียวนะคะ ไปติดตามค่ะ
เรียกเสียงฮือฮาจากทีมงานทันทีที่หนุ่ม Poh Natthawut ปรากฏตัวออกมาในคราบของสายลับเชน สายลับรูปหล่อจอมเจ้าชู้พระเอกหนังยุคขาวดำในการ fitting ละครสายลับ 3 มิติ ละครแนวแอคชั่นคอมเมดี้แฟนตาซีของค่ายชลลัมพี โดยเรื่องนี้หนุ่มปอประกบคู่เป็นครั้งแรกกับสาวน้ำตาล พิจักขณาที่รับบทเป็นตำรวจหญิงสุดห้าวกับเรื่องราวของพระเอกหนุ่มที่หลุดออกมาในยุคปัจจุบัน จนมาเจอกับเรื่องราววุ่นวายมากมาย งานนี้หนุ่มปอดูจะถูกใจกับบทบาทนี้ของตัวเองสุดๆโพสท่าแบบพระเอกในหนังรุ่นเก่าอย่างไม่มีเคอะเขินค่ะ
สั่นอย่างเงี้ย ไม่นุต้อง เดี๋ยวจะต้องไปเล่นเวทเพิ่มเติมแล้ว นางเอกไม่ธรรมดา
ซึ่งในการถ่ายทำจริงในช่วงแรกนอกจากหนุ่มปอจะต้องใช้ CG ให้ตัวเป็นสีขาวดำแล้ว แม้แต่เสียงพูดก็ยังต้องให้เหมือนกับเสียงพากย์ในหนังด้วยค่ะ
สายลับเชนครับ มันเป็น character ของพระเอก ในยุคนั้นนะฮะที่จะต้อง มีความเท่ หล่อสุขุม เพราะฉะนั้น มันอาจจะจำเป็นจะต้องหล่ออยู่ตลอดเวลาต้องขอโทษด้วย
เป็นสายลับเหมือนกันแต่ว่าอยู่ในภาพปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะแล้ว character ก็จะเป็นออกแนวแบบค่อนข้างจะมุ่งมั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอุดมการณ์เป็นของตัวเองพี่ค่ะเยอะมาก เจอครั้งแรกค่ะไม่คิดว่าพี่จะสนุกเฮฮาได้ขนาดนี้
ตอนแรกพี่ก็ปฏิเสธว่าจะไม่ทำแบบนี้ แต่พอติดหนวดใส่จอแล้วมัน ใช่
ขึ้นมาเลยใช่ไหมพี่
งานนี้ยังมีเล้งราชนิกรนักกายกรรมผ้าแชมป์ Thailand Got Talent มารับเล่นละครเป็นครั้งแรกในบทเหล่าร้าย พร้อมด้วยมิมอมราพัฒน์เป็นคู่หูสาวสุดเซ็กซี่ของสายลับเชน และตัวละครที่เต็มไปด้วยสีสันอีกมากมาย โดยจะบวงสรวงเปิดกล้องพร้อมทะลุมิติในวันที่ 24 มกราคมนี้ค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน